พรุ่งนี้หนูกับเต๋อจะไปฮันนีมูนกันแล้วนะคะ
จู เอาเงินจากซองงานแต่งมาให้แม่
แม่จะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
จู จะให้ไม่ให้แม่
หนูกับเต๋อเพิ่งแต่งงานได้อาทิตย์เดียวเอง แม่จะมาขอซองจากหนูแล้วเหรอ
จู เอาเงินให้แม่เถอะ แม่คงต้องการใช้เงินจริงๆ
งั้นฉันจะถามแกเป็นครั้งสุดท้ายนะตกลงแกจะให้หรือไม่ให้ ถ้าไม่ให้แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่และไม่ต้องกลับมาบ้านหลังนี้อีก จะให้หรือไม่ให้
แม่
เอามาเดี๋ยวนี้
แม่คะ เราสองคนกลับมาแล้วค่ะ
อ้าวจูเต๋อ กลับมาแล้วเหรอลูกมามานั่งก่อน มานั่งก่อนนั่งก่อน
แม่ครับ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วผมกับจูซื้อเสื้อกันหนาวมาฝากแม่ครับ
ว้ายซื้ออะไรมาตั้งเยอะแยะคงหมดเงินไปเยอะละสิ
ไม่กี่ตังค์หรอกค่ะแม่ แม่คะพรุ่งนี้หนูกับเต๋อจะไปฮันนีมูนกันแล้วนะคะ
จูแต่งงานมาได้ซองงานแต่งมาเท่าไหร่ล่ะ
แม่จะถามเรื่องนี้ทำไมคะ
แม่แค่อยากรู้ว่าหลังจากแต่งงานน่ะใครจะเป็นคนดูแลเงิน
ไม่ไว้วางใจผมได้เลยนะครับ เงินเดือนผมทุกบาททุกสตางค์ให้จูเป็นคนดูแลครับ
งั้นก็ดีจู เอาเงินจากซองงานแต่งมาให้แม่
แม่จะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
แม่บอกให้เอามาให้แม่
แม่คะ ค่าสินสอดที่บ้านเต๋อให้ก็ให้แม่ไปหมดแล้วนี่
แม่ครับ แม่ต้องการใช้เงินเหรอหรือมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่แม่ไม่ได้ต้องการใช้เงิน จู จะให้ไม่ให้แม่
แม่คะ หนูกับเต๋อเพิ่งแต่งงานได้อาทิตย์เดียวเอง แม่จะมาขอซองจากหนูแล้วเหรอ แม่บอกมาก่อนว่าแม่จะเอาไปทำอะไร ไม่งั้นหนูไม่ให้แม่
แม่ว่าละ ลูกสาวที่แต่งงานออกไปอ่ะ ยังไงก็เป็นคนของบ้านอื่นอยู่ดี เสียแรงเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กจนโตเสียเวลาจริงๆเลยแกนี่
แม่ครับแม่อย่ากดเลยนะครับ จู เอาเงินให้แม่เถอะ แม่คงต้องการใช้เงินจริงๆ
ไม่ นั่นเป็นเงินของเราสองคนนะ
ไม่เป็นไร เราสองคนยังวัยรุ่นกันอยู่ เงินน่ะเราหาไม่ได้ที่แม่ทำแบบนี้แม่คงมีเหตุผลของแม่จริงๆ
งั้นแม่ก็ตอบหนูมาก่อนว่าแม่จะเอาเงินไปทำอะไร
นี่จูตั้งแต่แต่งงานออกไปเนี่ยเริ่มจะเถียงแม่แล้วนะ ไม่เห็นหัวแม่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะแม่
งั้นฉันจะถามแกเป็นครั้งสุดท้ายนะตกลงแกจะให้หรือไม่ให้ ถ้าไม่ให้แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่และไม่ต้องกลับมาบ้านหลังนี้อีก จะให้หรือไม่ให้
แม่
เอามาเดี๋ยวนี้ เต๋อ มาทางนี้กับแม่หน่อยลูก เต๋อ ตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะ แม่ตามใจจูมากเกินไป จูใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย เงินเนี่ย เต๋อเก็บไว้นะ เอ ที เอ็ม ใบเนี้ย เป็นเงินสินสอดที่ทางบ้านเต๋อให้กับแม่ แล้วก็รวมกับเงินออมของแม่ส่วนหนึ่ง ส่วนเนี่ย เป็นเงินที่ได้จากซองงานแต่ง เต๋อเก็บไว้และเอาไปสร้างครอบครัวของตัวเองนะ
ขอบคุณครับแม่ แต่เนี่ยมันเป็นเงินเก็บของแม่นะ ผมรับมันไม่ได้หรอกครับ
เต๋อ พ่อแม่เต๋ออะก็เหนื่อยมาทั้งชีวิต แถมยังเอาเงินที่เก็บออมอะมาซื้อบ้านให้เต๋อกับจูอีก แม่มีลูกสาวคนเดียว แม่อยากจะฝากเต๋อดูแลจู ถ้ามีปัญหาอะไรอะ เต๋อก็โทรหาแม่ปรึกษาแม่ได้ หาเงินได้มากน้อยเท่าไหร่อ่ะ ไม่สำคัญขอแค่เต๋อ กับจูใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข แม่ก็มีความสุขด้วยแล้ว รับไปนะ
แม่
จู จูเป็นสะใภ้บ้านเต๋อแล้วนะ อีกหน่อยจูก็จะมีลูก จูจะเอาแต่ใจอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ ต้องรู้จักประหยัดอดออม อย่าใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย และต้องรู้จักดูแลสามีดูแลครอบครัวและพ่อแม่สามีเข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะแม่
แม่ครับ ผมสัญญา ผมจะใช้ทั้งชีวิตของผมดูแลปกป้องจู จะไม่ทำให้จูต้องเสียใจ และไม่ทำให้แม่ต้องผิดหวัง ขอบคุณแม่นะครับ ที่มอบลูกสาวให้ผมดูแล
จ้าลูก